ค่ะ คลิปนี้ก็เป็น EP 2 นะคะ ในเรื่องของใจหายเหมือนเดิมค่ะ แต่คราวนี้จะเป็นการฝึกอ่านเนื้อเรื่องของใจหายนะคะ มาฟังด้วยกันค่ะว่าเนื้อเรื่องจะสนุกแค่ไหนนะคะ เช้าวันนี้ ลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างทั้งหมดมาประชุมกันที่ลานวัด ภูผา น้ำใส และเด็กๆอีกหลายคนตามพ่อไปด้วย ลุงกำนันบอกว่าฝนตกหนักทำให้ดินบนภูเขาถล่ม ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมาก ทางการเกรงว่าถ้าฝนตกหนักซ้ำอีก เกิดน้ำป่าไหลบ่า ต้นไม้จะไหลตามน้ำลงมาด้วย ทำให้หมู่บ้านข้างล่างเสียหาย จึงต้องการว่าจ้างช้างไปลากต้นไม้ที่ล้มมารวมไว้ในที่ปลอดภัย ใครจะไปทำงานนี้ให้มาลงชื่อไว้ หลังจากลงชื่อแล้ว ควาญโพ พ่อของภูผา และควาญมิ่ง พ่อของน้ำใส ยืนคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินกลับมาหาเด็กทั้งสอง พ่อเอามือโอบไหล่ภูผาแล้วพูดว่า พ่อต้องไปทำงานไกลมาก ไม่มีใครฝึกลูกช้าง พ่อเลยจะพาใบโบก ใบบัว ไปปางช้างหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้างของจังหวัด ใบโบกใบบัวจะได้เก่งมากขึ้น ภูผาจะว่ายังไงล่ะ ภูผาใจหาย หน้าเสีย ทั้งลูกคนลูกช้างไม่เคยอยู่ห่างกันเลย น้ำใสยื่นมือมาจับแขนภูผา มองหน้าให้กำลังใจ พ่อพูดต่ออีกว่า ปางช้างหลวงอยู่ไม่ไกล นั่งรถไป 2-3 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ถ้าภูผาอยากไปเมื่อไร พ่อก็จะพาไป ภูผารู้สึกดีขึ้น แล้วพ่อจะพาใบโบกใบบัวไปเมื่อไหร่ครับ ภูผาถาม วันมะรืนนี้ ไปพร้อมกับขบวนของพ่อ เดินลัดป่าไปแวะส่งใบโบกใบบัวที่โรงเรียนฝึกลูกช้างก่อน แล้วพ่อจึงจะไปทำงาน พ่อตอบ ภูผาและน้ำใสมองหน้ากัน ทำตาโต แล้วพูดออกมาพร้อมๆกัน ขอไปด้วยครับ ขอไปด้วยค่ะ พ่อของเด็กทั้งสองมองหน้ากันบ้าง ก่อนจะพยักหน้าตกลง เด็กๆที่อยู่บริเวณนั้น เมื่อรู้ข่าวว่าใบโบกใบบัวจะต้องไปอยู่ปางช้างหลวง ต่างใจหาย อยากจะเล่นกับเพื่อนช้างก่อนจากกัน จึงตกลงพาลูกช้างไปเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งเหมือนเคย เพื่อนเด็กเพื่อนช้างเตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานยิ่งกว่าทุกครั้ง เล่นกันนานจนเด็กๆหมดแรง ขอนั่งพัก จู่ๆน้ำใสก็ตีขาตัวเองดังเพีย ตะโกนเสียงดัง คิดออกแล้ว เรามาทำบ่อทรายให้เพื่อนเราเล่นดีกว่า แล้วน้ำใสก็อธิบายวิธีการทำให้เพื่อนๆฟัง บางคนรับอาสากลับไปเอาเสียมและถังน้ำที่บ้าน น้ำในแม่น้ำไม่เต็มฝั่ง พื้นทรายมีน้ำขังเป็นแอ่งๆ เด็กๆเลือกแอ่งที่ใหญ่ที่สุด ใช้เสียมขุดพื้นทรายในแอ่งให้ร่วนซุย จนแอ่งน้ำกลายเป็นบ่อทรายแฉะๆ ใบโบกใบบัว โบกหู แกว่งหาง วิ่งลงบ่อทราย ใบบัวนอนตะแคง ดิ้นพลิกตัวไปมา ใบโบกใช้ท้องไถ ขาถีบทรายขึ้นๆลงๆ ให้ทรายเกาช่วยแก้คัน เด็กๆช่วยกันตักน้ำสาดลูกช้าง เสียงลูกช้างร้องเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊กอย่างสนุกสนานและมีความสุข ภูผาและเพื่อนๆเข้ามากอดลูกช้าง ภูผาลูบหัวเพื่อนช้างเบาๆ เพื่อนรัก เพื่อนเล่น เราจะได้เล่นกันอย่างนี้อีกไหม คิดแล้วใจหาย ค่ะสำหรับเนื้อเรื่องของใจหายก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆคนไหนที่อ่านได้แล้วก็อ่านซ้ำอีกรอบ เด็กคนไหนที่ยังอ่านไม่ได้นะคะ ลูกติดขัดตรงไหนหนูอ่านทวนตามคุณครู